ยังเงียบกระเป๋ายิงชุบยังเงียบกระเป๋ายิงชุบ
ไหนลองคิดซิว่าจะทำยังไงให้ป้าป๋าเปลี่ยนใจ
อ้าว จุ๊บแก้มก่อนเดี๋ยวป่าอาจจะเปลี่ยนใจได้นะ อือหือป้าป่าเรียกครัวซองก็ได้
เย้
นี่นะครับเมนูอันนี้ครับ
โอ้
เยิ้มโอ้ย
โห
พี่ตักเลยพี่ตักพี่ตักพี่ตัก
อันนี้คือเมนูอะไรนะครับ
ไอศครีมครัวซองครับ
เฮ้ยราดไอติมด้วยเหรอไอติมกะทิอ่ะ
ใช่ครับ
ลาดหมดครับ
อุ้ย
อ้าวแจกอาวุธเร็วเด็กๆพร้อม
นี่ต้องถ่ายภาพมุมเสยอย่างเดียวเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยจะมองไม่เห็นหน้าตาแต่ละคนเลยนะก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลยนะคะแต่ละคนเนี่ย
เรียกว่าเมนูก้มหน้าครับ
กินให้อร่อยนะคะ
เยี่ยมมี
พี่หนูนั่งหน้าเลยเหรอคะลูก
จองหัวโต๊ะเลยไอศกรีมไอติมที่บอกสิไอติม
ครัวซองอร่อยมาก
happy มากๆนะคะ บาย
บายบาย
บ๊ายบาย
กำลังวุ่นวายอะไรกันอยู่ครับหนุ่มๆ
กำลังต้มก๋วยเตี๋ยวกินครับ
ลวกก๋วยเตี๋ยวกิน
พูมาเร็ว ตักใส่เลยครับเอาชอบอันนี้
เป็นเซตก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนั่นเองแล้วก็ให้เรานะมาทำกินกันเอง
ใช่ จ้าต้มเอาเอง
ในบรรยากาศซุ้มนั่นเองนะครับ
ใส่ไป ใส่ไปก่อนครับใส่ไปก่อน ไปใส่ไป
แต่ว่าเมื่อกี้ใส่เครื่องอะไรไปบ้าง
โอ้โหมีหมู
มีกระบวยค่ะมีกระบวย
ช้อนก็ได้ นี่แล้วก็ลูกชิ้น
มีเลือดมีลูกชิ้นมีเนื้อหมู
เดี๋ยวมาตักเส้นหมี่เหลืองกันต่อเลยนะ
พอแล้วครับ จะใส่ถ้วยข้างในครับปึ๊บ ติดตัวเลยอ่ะ
เอาออกเลยนะ
เดี๋ยวหน่อยขอดูหน่อยค่ะ
โอ้พอก่อนพอก่อน เอามาใส่ดีครับ พูลองชิมสิเส้นหมี่เขียวสิ เทนเทนเทน มาครับเดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะอันนี้เส้นหมี่ขาวโอ้ขอชิมก่อน ร้อน
อร่อยรสชาติดี
รสชาตินี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
อืม
น้ำซุปเขาอร่อยมากเลยครับ กลมกล่อม
พี่ภูเติมกี่จานละคะ
แบบสองรอบแล้วเนี่ย
ใช่ครับน้ำอร่อยมากเลย
โอ้โห ปากอร่อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่เผ็ด
สวบหมวบ
หมูนุ่มมากเลย
กินให้อร่อยนะคะ
โอเคครับลูกชิ้นก็นิ่มครับ
โอเคครับ